ความอ้วนในความรู้สึกของคนทั่วๆไป น้ำหนักขึ้น รอบเอวเกินขนาด ออกกำลังแล้วนะ ทำไมไม่ผอม ลดน้ำหนักต้องไม่กิน ลดน้ำหนักไม่สำเร็จคุณแค่อาจจะยังมาไม่ถูกทาง ถ้าอย่างนั้นมาเรียนรู้วิธีการลดน้ำหนักด้วยอาหารและวิธีการที่หลากหลายกันเถอะค่ะ หลักสูตรนี้นะคะ จะทำให้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับการลดน้ำหนักอย่างสนุก แล้วก็ไม่เครียดนะคะ แล้วก็ปฏิบัติได้ผลจริงด้วย แน่นอนค่ะ อาหารฮอตๆเราไม่ลืมแน่ค่ะ ก็คือเรื่องของอาหารคีโต low carb ทั้งหลายนะคะ แล้วก็เทคนิคต่างๆ ในการที่เราจะดูแลเรื่องอาหารให้มันได้สามารถที่จะลดน้ำหนักได้จริง ในเรื่องอาหารนะคะ และในเรื่องของยาเรามีคำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องข้อดีข้อเสียต่างๆ เพื่อให้เราได้พิจารณากัน และสำหรับเรื่องการผ่าตัดเนี่ยโอ้โห ตอนนี้กำลังมาแรงเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเช่นกันค่ะ เราจะต้องมีความรู้ที่รู้จริงว่าคนที่เขาผ่าตัดลดน้ำหนักเนี่ยมันเพื่ออะไรแล้วก็มีประสิทธิภาพแค่ไหนมีผลต่อชีวิตระยะยาวมากน้อยแค่ไหนค่ะ และหัวใจที่สำคัญเนี่ยในเรื่องของการลดความอ้วนเรื่องน้ำหนักเรื่องโภชนาการเนี่ยหนีไม่พ้นเรื่องของแหล่งความรู้ค่ะ เรื่องเว็บไซต์เรื่องงานวิจัยต่างๆเนี่ยอาจารย์จึงคัดสรรตัวงานวิจัยที่มีความโดดเด่นจริงๆ ซึ่งเราสามารถที่จะพึ่งพิงใช้เป็นหลักฐานในการที่เราจะพิจารณาว่าวิธีการใดที่จะสามารถลดน้ำหนักได้อย่างแท้จริง เพราะว่าการลดน้ำหนักมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆ เรามาเรียนรู้วิธีการลดน้ำหนักด้วยอาหารและวิธีการที่หลากหลายด้วยกันค่ะ